สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้แบบเปิดอ่างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองเกียร์ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะครับผม คันนี้เป็นรถ Toyota Yaris นะครับ ปี สองพันสิบ แต่วิ่งน้อยนะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน กว่าโลนะครับ แต่รถ สิบห้า ปีนะครับ เพื่อทำการดูแลระบบเกียร์ครับ ทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบเปิดอ่างนะครับมาดูกัน ตอนนี้นะครับนี่คือเราถอด น็อตถ่ายปกตินะครับน้ำมันจะออกมา เนี่ยครับสีน้ำมันนะครับผม น้ำมันจะออกมาประมาณแค่สามลิตรนะครับถ้าเราเปิดน็อตถ่ายนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากเปิดอ่างครับว่าน้ำมันจะเหลือข้างในเท่าไหร่นะครับ นะครับหลังจากเปิดน้ำมันออกมาแล้วนะครับก็ทำการเปิดอ่างนะครับผมมาดูกันนะครับภายในอ่าง ว่ามีน้ำมันเท่าไหร่นะครับ นี่คือน้ำมัน ที่ตกค้างอยู่ภายในอ่างนะครับที่จะทำให้น้ำมันเกียร์เราดำตลอดเวลานะครับถึงเปลี่ยนใหม่ก็ดำนะครับผม อ้าวเทออกเลย ครับนี่คือน้ำมันเกียร์เทไปเลย มาดูนะครับที่แม่เหล็กนะครับว่าจะดำแค่ไหนนะครับ วางกันวางกันเนี่ย นี่นะครับนี่คือตะกอนโคลน ที่อยู่ในเกียร์นะครับ นี่นะครับผม นี่คือตะกอนโคลนครับมาดูกันนะครับ ว่าจะดำแค่ไหนนะครับผม นี่นะครับนี่คือตะกอนโคลนที่อยู่ในอ่าง เกียร์นะครับ ถึงรถจะใช้งานน้อยนะครับแต่อายุเยอะแล้วก็สมควรล้างนะครับผม เพื่อป้องกันอาการเกียร์กระตุกนะครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นกรองเกียร์ครับผม นี่นะครับดำเลยนะครับ นี่คือกรองเกียร์นะครับ เดี๋ยวทำการถอดเปลี่ยนนะครับผม ถอดเลย นะครับผมนี่คือกรองเกียร์ครับ ทำการถอดกรองเกียร์นะครับผม ใส่เนื้อน้ำมัน นี่นะครับ นี่คือกรองเกียร์นะครับ อายุกรอง แปดหมื่น กิโลเมตรนะครับผม เปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับ มาดูกระดาษนะครับผม นี่คือกระดาษกระดาษกรองนะครับ กดไม่ลงแล้วนะครับ ชนเพดานหลังแล้วนะครับ นี่คือกรองใหม่ ของแท้นะครับ โตโยต้า นะครับผม นี่คือกรองเก่า ดูกันนะครับ อันนี้นะครับคือเรือนวาล์วบอดี้นะครับคือหรือที่เรียกว่าสมองเกียร์ครับตอนนี้ได้ทำการ ล้างนะครับทำความสะอาดนะครับผม สวยสวยใสๆนะครับ เดี๋ยวมาใส่กรองกันนะครับ ตอนนี้นะครับได้ทำการใส่กรองใหม่นะครับนี่คือกรองเกียร์อันใหม่นะครับผม กรองเกียร์ของแท้นะครับ ตอนนี้ครับได้ทำการล้างอ่างนะครับนี่คือแม่เหล็กนะครับผม หลังจากล้างนะครับไม่มีตะกอนโคลนแล้วนะครับ แม่เหล็ก แต่รุ่นมันจะไม่เท่ากันนะครับว่าคันไหนมี กี่อันกี่อันนะครับ รุ่นนี้มีสองอันนะครับผม แม่เหล็กสำคัญยังไงนะครับแม่เหล็กคือเป็นตัวดูดตะกอนโคลนตะกอนโลหะนะครับ เพื่อไม่ให้เข้าไปในระบบเกียร์มากจนเกินไปนะครับผม นะครับผมหลังจากนี้ก็คือประกอบอ่างนะครับ ล้างสะอาดแล้วนะครับ